โอเคครับผมวันนี้อยู่ ในช่อง mosamoiw ครับวันนี้ใน ARBS นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ ทำไปไม่สิ3 วันที่แล้ว ซึ่งผมทำ มันมีโฆษณาใช่ไหมครับ และผมก็เลยต้อง ผมตัดไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนตอนนี้เพราะผมจะดูอันนี้โอเคครับผม เมื่อกี้ผมไปดูโฆษณามาได้100 กว่า โอเคนะครับผม วันนี้ผมจะมาเอาเป็น วันนี้ผมจะมาทำเป็น งู Giant of the Snake นะ เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ต่อไปก็ใส่หัวแรกเข้าไป ต่อไปก็ใส่เป็น ให้นอมันไป แล้วก็เขามันด้วย ซึ่ง สิ่งมีชีวิตตัวนี้ผมจะเรียกมันว่าลูกผสมก็แล้วกันนะ โอเคนะครับผม เอานะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลืออีกนิดนึงก็คือเป็น อาวุธเจอกัน เป็นเกาะหนามรอบๆตัวมันเลยนะครับผม เราเป็นแบบนี้เลยนะบักงูน้อย โอ้ไม่นะฝนตก แต่ไม่เป็นไรเพราะ ARBS นั้นมันเป็นระบบที่ ไม่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi ก็เล่นได้ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ เหมือนมาพูดตอนนี้ งั้นนะ ติดไปรอบๆทาง มันเลย มองเลยว่าเป็นตัวละครที่ ก็น่าจะโหดใช้ได้เลย เพราะว่ามันมีหนามเต็มไปหมดเลย เอานะ เรามาเจอกับตัวใน เวิร์ดตัวจาก ใน Save Animal นะครับผม ครั้งนี้ก็ต้องมาปะทะกับ เรามาสู้กับไอ้เจ้างูที่ผมเคยสร้างเอาไว้มันตัวใหญ่มาก ซึ่งผมว่าไอ้งูทหารนี่น่าจะ สามารถแก้ ทันงูตัวเล็กได้แหละเพราะว่ามันเป็นงูตัวเล็ก ไม่นะมันค้าง โอเคนะครับผม งูบิน และก็เป็น วิตกจากที่สูง นั่นและผมก็ แล้วก็ตัดคลิป โอเคครับผมเมื่อกี้นี้โฆษณามาเลยผม ต้องตัดไปก่อนนะครับผม โอเคนะตัวต่อไปก็คือ ตาโปซอรัส มันก็คือทีเล็กดีๆนี่แหละครับผม ทีเล็กคิกตีคองู แต่ว่า ทีเล็กโดนหนามงู ซึ่งไอหัวนี่ไอหัวแรกนี่แหละคือจุดอ่อน โอเคนะครับผม เอาให้ไม่ปรับ โอ้ไม่นะทีเล็กของฉันจะตายแบบอนาถไม่ได้นะ ทาโบสลัสสู้หน่อยสิสู้มันหน่อย อาเฮือ และก็ตายไปเป็นเรียบร้อยแล้ว งู อ่ะฮะ และครั้งนี้ผมจะเรียกมันว่า เอส พอแล้วชื่อยาว ชื่อยาวไม่เอาชื่อสั้นนี่แหละเอา เดี๋ยวผมไปทำ ลานก่อนนะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะ โอเคครับผม ทำเสร็จแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะผมลืมไปว่าผมลืมแต่งเติม ตรงนี้ไปนิดนึงนะครับผมซึ่งผม รู้เลยครับผมโอเคกับดักเรียบร้อยแล้วโอเค ขั้นต่อไปเอาสิ่งมีชีวิตมาเริ่มจากหมูตัวแรกก่อนเลย มันต้องวางอันใหญ่ๆไว้เท่านั้น นะครับผมมันถึงจะวางสิ่งมีชีวิตได้ โอเคนะครับผมมาเริ่มกันจากสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่มีชื่อว่า หมูก่อนเลย โอเคนะครับผมเริ่ม หมูมันจะไป ทุกคนครับผม ขอโทษนะครับผม มันเป็นแบบนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้ครับผมในไทยหรือเปล่า เน็ตจะโอเคครับผมเมื่อกี้โฆษณานะครับผมโอเคงั้นเรามาดูต่อนะครับว่าคันนี้หมูมันจะไปทางไหน งั้นเอาสัตว์อื่นอย่างเช่น เฮ้ยออกไปหมู แค่นั้นแหละ โอเคตัวต่อไปก็คือฮิปโป เอาฮิปโปมาไม่ได้งั้นเอา เจ้าเสือมาก่อน โอเคครับผม งั้นเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เพราะว่าอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ ARBS ของผม นะครับผมไม่ได้เอามาทำอะไรหรอก ไอเสือนี่มันก็จะแนวอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอไปใต้คลิปก่อนนะครับผม ไม่สิใต้ โลกโอเคนะครับผมบายมาครับ เย่